นานจอมยุทธภูตถังซานภาค5บทที่ 531 สิ่งที่ถังซานฉีดเข้าไปในผู้เล่นดอกทานตะวันนั้นง่ายมาก มันไม่ต้องการหยินและหยางฉีปราณหยินเพียงครั้งเดียวก็เพียงพอ ไม่มากจนเกินไปแต่เพียงพอที่จะทำให้หลอดเลือดในร่างกายของเขากระสับกระส่าย ถังซานเคยสัมผัสความรู้สึกนี้มาก่อนสำหรับกลุ่มแก่นแท้ของดอกทานตะวันที่ดุร้ายของพายุหยินและหยางสองฉีที่ปะทุในร่างกายเป็นปัญหาใหญ่ ถังซานไม่ต้องการรุกรานตระกูลแก่นแท้ดอกทานตะวันมากเกินไป ดังนั้นเขาจึงฉีดพลังงานหยินมากที่สุดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ถึงกระนั้นก็ยังใช้เวลานานกว่าที่กลุ่มไฟบริสุทธิ์ของดอกทานตะวันจะแก้ปัญหาได้ การรวมกันของซานอู่เอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งและก้าวไปสู่รอบชิงชนะเลิศขององค์การแข่งขันสองครั้งได้สำเร็จ เมื่อเหมยกงจือหันไปมองถังซานเขาก็ยิ้มหวานอยู่แล้ว การต่อสู้ครั้งนี้ง่ายกว่าที่เธอคิดไว้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอรู้สึกถึงพลังขององค์การควบคุมอวกาศในอีกระดับหนึ่ง เธอได้รับการตรัสรู้มากมายและทั้งหมดนี้ถูกนำมาสู่เธอโดยแท้งซาน ทั้งสองลอยขึ้นพร้อมกันและลงสู่สนามแข่งขัน ผู้ตัดสินประกาศจบเกมและชุดค่าผสมซานอู่ชนะ ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มหายตัวไปในอากาศภายใต้แสงสีเงินที่ปกคลุม ไม่ให้โอกาสผู้ส่งสารของจักรพรรดิเข้ามาใกล้ หลังจากเอาชนะมังกรและฟีนิกซ์และดอกไม้มังกรธาตุไฟได้ติดต่อกันถังซานและเหมยกงจือได้เอาชนะผู้ชมจำนวนมากด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาแล้ว และผู้ชมก็โห่ร้องเชียร์กันอย่างล้นหลาม แม้จะไม่ใช่ผู้เล่นเพียงคนเดียวที่เข้าสู่รอบสุดท้ายขององค์การแข่งขันทั้งสองรายการใหญ่พร้อมกันแต่พวกเขาก็กลายเป็นตัวเต็งที่เขาก็กลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ไปครองในใจผู้ชมได้เพราะความสามารถของพวกเขาในการแข่งขัน
พร้อมกันแต่พวก
ผู้ชมจำนวนมากได้เริ่มถามถึงที่มาของพวกเขาแล้ว และผู้นำอาวุโสของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆในที่นั่ง VIP หลายคนก็รู้ดีว่าพวกเขามีเลือดมนุษย์ และพวกเขามาจากเมืองเคอรี่ซึ่งปกครองโดยเผ่าอสูรนกยูง พี่พลังที่พี่ใส่เข้าไปในร่างกายฉันช่วงสุดท้ายเป็นอะไรฉันมีความรู้สึกแปลกๆว่านอกจากพลังอวกาศแล้วยังมีพลังอีกแบบหนึ่ง แต่ฉันว่าเสริมอวกาศด้วย หลังจากออกจากจัตุรัสศาลบรรพบุรุษ เหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะถามเพราะเธอยังคงสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดที่พลังนั้นสร้างขึ้นในร่างกายของเธอ การใช้พลังจิตนั้นไม่สามารถฟื้นฟูได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่ในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้พลังโลหิตส่วนใหญ่ที่เธอใช้ไปก่อนหน้านี้กลับคืนมา ยิ่งไปกว่านั้นภายใต้การกระทำของพลังงานอันน่าอัศจรรย์นั้น เธอยังรู้สึกว่าพลังของสายเลือดของเธอดูเหมือนจะถูกกระตุ้น แอลมันก็เพิ่มขึ้นอย่างเงียบๆนั่นคือพลังของเวลาและพื้นที่การหลอมรวมของพลังของเวลาและพื้นที่ พื้นที่และเวลาแยกจากกันไม่ได้ และทั้งสองสามารถโต้ตอบมีอิทธิพลต่อกันและเติมเต็มซึ่งกันและกัน พื้นที่ที่ไม่มีเวลาถูกแยกออกในขณะที่เวลาไม่มีอวกาศคือนิรันดร์เมื่อรวมกันแล้วเท่านั้นจึงจะสามารถเปลี่ยนการสลายตัวเป็นเวทมนต์และกลายเป็นคุณลักษณะที่ทรงพลังที่สุด แทงซานพูดกับเหมยกงจือด้วยความเร็วที่ค่อนข้างช้า โดยหวังว่าเธอจะจำสิ่งที่เขาพูดได้ชัดเจน เมื่อความเข้าใจของเหมยกงจือเกี่ยวกับพลังแห่งอวกาศลึกซึ้งขึ้นถังซานก็รู้สึกว่าเธอมีความเข้าใจในระดับสูงมาก ในกรณีนี้การให้ความรู้กับเธอมากขึ้นจะไม่ถือเป็นการช่วยเธอ แต่เป็นการปูพื้นฐานเพื่อให้เธอไปถึงระดับเทพในอนาคตรากฐานอันล้ำลึก พลังแห่งกาลเวลางั้นหรือจระเข้แห่งกาลเวลาอย่างนั้นหรือ นายน้อยเมยอถาม ถังซานกล่าวว่า ไม่แน่นอนจระเข้เวลาควบคุมเวลาที่บริสุทธิ์ และสิ่งที่ฉันส่งให้คุณคือพลังงานหลังจากการหลอมรวมของเวลาและพื้นที่ซึ่งสามารถรวมเข้ากับพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ รวมเข้ากับพื้นที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นี่คือพลังของเวลาในอีกระดับหนึ่ง ในอนาคตเมื่อการควบคุมพื้นที่ของคุณถึงระดับหนึ่ง หากคุณต้องการที่จะก้าวหน้าต่อไป คุณต้องเข้าใจเวลาแม้ว่าพลังชนิดนี้จะไม่มีอยู่ในสายเลือดของคุณ คุณก็ต้องเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่และเวลาด้วย ความลึกลับของเวลาคุณมีสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ และร่างกายของคุณแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานพลังทั้งสองนี้ได้ ในอนาคตฉันจะแนะนำคุณต่อไปและมุ่งมั่นที่จะเพิ่มการควบคุมเวลาให้กับพลังแห่งอวกาศของคุณ ในเวลานั้นภูมิหลังของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามเพื่อให้เข้าใจถึงการรวมตัวของเวลาและพื้นที่อย่างแท้จริง คุณต้องรอจนกระทั่งหลังจากที่คุณเป็นระดับพระเจ้าเท่านั้น เหมยกงจืออดไม่ได้ที่จะถามด้วยความสงสัย แล้วคุณละคุณควบคุมเวลาได้อย่างไร ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันพึ่งพาสิ่งภายนอกฉันมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์หายากที่มีคุณสมบัติของเวลาและอวกาศ และตอนนี้คุณได้รับพลังจากมันแล้ว สิ่งประดิษฐ์ที่เขากล่าวถึงนั้นเป็นสัญญาณบอกเวลาในกาลอวกาศขนาดใหญ่ แม้ว่าสัญญาณบอกเวลาจะยังไม่ได้รับการขัดเกลา แต่ถังซานก็สามารถทำได้ถ้าเขาดึงพลังงานบางส่วนออกจากมัน เหมยกงจือพูดด้วยรอยยิ้ม ชื่อของราชาปีศาจคริสตัลนั้นมีอำนาจทุกอย่าง คุณควรได้รับตำแหน่งนี้ในสายตาของฉันคุณมีอำนาจทุกอย่างแล้ว เมื่อเธอพูดคำเหล่านี้ด้วยเหตุผลที่ไม่ทราบสาเหตุแท้งซานดูเหมือนจะรู้สึกว่าแบรนด์รูปคริสตัลในร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยและรีบพูด ไม่คุณแค่ทำกับฉันในฐานะสารานุกรมเดินได้ ฉันไม่กล้าเพื่อให้มีอำนาจทุกอย่างตอนนี้ฉันไม่ใช่พระเจ้าด้วยซ้ำ ถังซานมั่นใจว่าจริงๆและจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่จะต้องเกี่ยวข้องกัน บางทีพวกเขาอาจเป็นลูกหลานของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ เป็นการดีกว่าที่จะพูดถึงจักรพรรดิองค์แรกนี้ให้น้อยลงเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา นี่คือการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวที่สามารถแข่งขันกับจักรพรรดิหลายองค์ได้ตามต้องการ ตกลงพรุ่งนี้เธอไม่มีเกมยังดูเกมของฉันอยู่หรือเปล่า เหมยกงจือถาม ถังซานไม่มีการแข่งขันในวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไป และการแข่งขันรอบสุดท้ายจะไม่เริ่มจนกว่าจะถึงวันถัดไปเหมยกงจือยังคงมีการแข่งขันแบบบุคคล แต่ความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ค่อนข้างอ่อนแอ ฉันสามารถวางใจในความแข็งแกร่งของคุณในปัจจุบัน ฉันมีทักษะที่สำคัญในการฝึกฝนฉันต้องถอย2วันพรุ่งนี้จะไม่มาระวังตัวด้วยฉันจะรอคุณในรอบชิงชนะเลิศฉันหวังว่าเราจะทำได้เราเจอกันเร็วเกินไปในรอบชิงชนะเลิศถังซานกล่าว เหมยกงจือกล่าวว่า เอาละถ้าอย่างนั้นคุณต้องระมัดระวังในการฝึกฝนตัวเองและอย่ารีบร้อนเกินไป ไม่ต้องห่วงฉันแน่ใจว่ามันถือได้ว่าเป็นการเตรียมการสำหรับรอบชิงชนะเลิศ ฉันยังให้ความสนใจกับคู่ต่อสู้ที่เราอาจพบในรอบชิงชนะเลิศในช่วง2วันที่ผ่านมา เมื่อเทียบกับรอบแบ่งกลุ่มรอบชิงชนะเลิศ เป็นอีกระดับขององค์การแข่งขัน สิ่งที่แน่นอนคือพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มของพวกเขาอย่างแน่นอนเมื่อพวกเขาเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายและเกมของเราจะยากอย่างแน่นอน คุณต้องเตรียมใจ เอาละเราชนะได้อย่างแน่นอน กล่าวอำลาเหมยกงจือคราวนี้ถังซานไม่ได้ไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แต่กลับมาที่โรงแรมเสือขาวโดยตรงแท้งซานยังได้ส่งจดหมายถึงจางฮาวซวนโดยบอกเขาว่าเขาจะล่าถอยเป็นเวลา2วันเพื่อตระหนักถึงผลกำไรขององค์การต่อสู้ในวันนี้ แท้งซานเตรียมน้ำใสในห้องฝึกจากนั้นผ่อนคลายและปรับตัวเป็นเวลา1ชั่วโมงเพื่อให้ตัวเองฟื้นจากการบริโภคครั้งก่อนในการต่อสู้อย่างสมบูรณ์และจิตวิญญาณของเขาก็อยู่ในสภาพที่แข็งแรง จากนั้นเขาก็เริ่มล่าถอย2วันน่าจะเพียงพอแล้วและเป็นเรื่องเร่งด่วนในการปรับปรุงฐานการเพาะปลูกถังซานแอบพูดในใจ เหมยกงจือก็กลับมายังที่พักราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ได้รอเธออยู่ในห้องแล้ว คราวนี้ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ไม่ได้นำเธอกลับมาทันทีหลังจากจบเกม แต่เลือกที่จะกลับไปที่บ้านของเขาก่อน วันนี้คุณจัดการพื้นที่อย่างไร เมื่อเห็นเหมยกงจือกลับมาราชาปีศาจนกยูงก็ถามทันที เหมยกงจือกล่าวว่า เป็นชูร่าที่ส่งพลังโลหิตให้แก่ฉัน ซึ่งเพิ่มพลังเลือดของฉันแล้วฉันก็ทำมันด้วยความช่วยเหลือของเขา เขาสามารถเพิ่มพลังของสายเลือดของคุณได้หรือไม่ ราชาปีศาจนกยูงกล่าวด้วยความประหลาดใจ ก็ฉันไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงแต่ไม่เป็นไรความรู้สึกขององค์การควบคุมพื้นที่นั้นวิเศษมาก ราวกับว่ามันได้ไปถึงอีกระดับหนึ่ง เหมยกงจือจำได้ว่าเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับอวกาศระหว่างการต่อสู้ครั้งก่อน และตอนนี้นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกของหัวใจที่เต้นรัว ความรู้สึกที่สามารถควบคุมช่องว่างทั้งหมดระหว่างสวรรค์และโลกได้ช่างวิเศษจริงๆ บทที่ 532 นั่นเป็นอีกระดับหนึ่งจริงๆคุณได้แตะธรณีประตูของระดับพระเจ้าแล้ว แม้แต่การควบคุมพื้นที่ของคุณในเวลานั้นก็มีรสชาติระดับเทพอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นคุณจะต้านทานกลุ่มมังกรไฟและกลุ่มแก่นแท้ของดอกทานตะวันได้อย่างไร ผลกระทบของคุณลักษณะไฟสายเลือดระดับแรกเสริม2ประการ ระดับเทพอย่างนั้นหรือ เหมยกงจือตกตะลึงเธอไม่เคยคิดไปในทิศทางนี้มาก่อนจริงๆ แน่นอนคู่แข่งของคุณเป็นเจ้าของสายเลือดระดับแรกสองสาย และทั้งคู่ต่างก็เป็นสายเลือดระดับแรกระดับบนสุด และทั้งคู่ต่างก็เป็นธาตุไฟ การรวมกันของทั้งสองนั้นไม่ง่ายเหมือน1 บวก 1 เท่ากับ 2 คู่ต่อสู้ดังกล่าวสามารถถูกผูกไว้ด้วยพลังแห่งอวกาศ และคำอธิบายเดียวก็คือพวกเขาเป็นสายเลือดระดับแรกเดียวกัน และมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างคู่ต่อสู้กับคุณ ด้วยวิธีนี้คุณสามารถทำเช่นนี้ได้ ชูร่านี้ลึกลับฉันยังนึกไม่ออกว่าความสามารถที่แท้จริงของเขาคืออะไร ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวพร้อมกับขมวดคิ้ว เขาสาบานด้วยเลือดแล้วคุณยังไม่เชื่อเขาเหรอฉันมักจะคิดว่าเขาเป็นคนลึกลับ แต่เขาไม่ได้มีความประสงค์ร้ายต่อฉันจริงๆ เขาคอยช่วยเหลือฉันมาตลอดจะไม่มีปัญหาอะไรพ่อไม่ต้องอาย เขาไปแล้ว เหมยกงจือกล่าว ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวอย่างเคร่งขรึม การรู้ว่าคุณเป็นใครมีความสำคัญมาก ใช่คำสาบานเลือดมีผลผูกพันที่แข็งแกร่ง แต่คำสาบานเลือดไม่ได้หมายถึงทุกอย่าง สิ่งที่ฉันกังวลมากที่สุดคือเขามาจากจักรพรรดิองค์อื่น ถ้าเขาตั้งใจเข้าหาคุณเท่าหากเป็นกรณีนี้มันก็จะลำบาก เขาเป็นมนุษย์ นายน้อยเมยอกล่าว ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่กล่าวว่า นั่นเป็นเพราะว่าเขาเป็นมนุษย์อย่างแน่นอน มนุษย์จะสามารถฝึกฝนถึงระดับปัจจุบันได้อย่างไร เป็นไปได้ไหมว่าไม่มีผู้แข็งแกร่งอยู่เบื้องหลังเขา ระดับความแข็งแกร่งสามารถสอนให้เขาเป็นแบบนี้ได้ไหม ราชานกยูงกล่าวต่อว่า ฉันไม่คิดว่าองค์กรไถ่ถอนของคุณสามารถสอนเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมได้ ดังนั้นฉันจึงสงสัยในที่มาของเขามาก เมื่อคุณอยู่กับเขาให้หาวิธีตั้งค่าเขาอย่าทำอย่างนั้นเมื่อรู้ที่มาที่แท้จริงของเขาแล้ว เหมยกงจือมองไปที่บิดาของเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและพยักหน้าเบาๆ เธอไม่สงสัยเกี่ยวกับที่มาของชูร่าเลย ปัญหาเดียวคือเธอไม่เคยเห็นหน้าที่แท้จริงของชูร่ามาจนถึงตอนนี้ ด้วยเหตุผลบางอย่างชูร่าไม่เต็มใจที่จะให้เธอเห็นรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของเขา แอละมันก็เหมือนกับหนามที่ติดอยู่ในใจเธอตลอดเวลา เอาละไปพักผ่อนกันเถอะอย่างไรก็ตามวันนี้คุณได้แตะธรณีประตูระดับพระเจ้าแล้ว คุณต้องมีความเข้าใจที่ดีนี่จะช่วยได้มากในการก้าวสู่อนาคตของคุณ ฉันจะใส่ใจกับปัญหาของชูร่าด้วย หลังจบการแข่งขันครั้งนี้ต้องพยายามแย่งชิงตำแหน่งตัวต่อตัวหรือดับเบิลให้ได้จุดแข็งที่คุณแสดงออกมาตอนนี้ก็ดึงความสนใจจนเรามองย้อนกลับไปไม่ได้แล้วอยากได้ซูซูวิธีดีที่สุดที่จะขอความเห็นชอบจากศาลคือทำให้ศาลบรรพบุรุษหึงหวง เมื่อพวกเขาคิดว่าคุณอาจเป็นจักรพรรดิในอนาคต เราจะมีความคิดริเริ่มฉันจะจัดการอย่างอื่นให้คุณ โรงแรมเสือขาว วิชาเสวียนเทียนของถังซานกำลังดำเนินการ และกี้และเลือดไหลเวียนภายในร่างกายอย่างสงบและรวดเร็ว การเข้าสู่ระดับที่ 9 ของวิชาเสวียนเทียนก็มาถึงระดับใหม่ทั้งหมดเช่นกัน เมื่อถังซานยังอยู่ในทวีปโต้หลัวในชีวิตที่แล้วของเขา ระดับที่ 9 อยู่ที่จุดสูงสุดของวิชาเสวียนเทียนแอละมันไม่ได้จนกว่าเขาจะเป็นพระเจ้าที่เขาพัฒนาวิชาเสวียนเทียนให้สูงขึ้น พลังงานของจุดตันเถียนอันเงียบสงบนำสถานะของถังซานกลับมาสู่จุดสูงสุด และในจุดตันเถียนของเขาแต่ละแบรนด์ฉายแสงแผดเผาในตำแหน่งของเขาเอง ถังซานไม่ได้ใช้หยินและหยางฉีและคนแรกที่เปิดกว้างคืออาณาจักรแห่งโชคดีและร้ายในสายตาของจิ้งจอกสวรรค์ ห้องฝึกก็กลายเป็นสีขาวดำและโชคที่เปลี่ยนไปทำให้แสงสองสีรอบๆตัวเขาสั่นไหว ส่วนที่ทรงพลังที่สุดของโชคดีและร้ายคือการที่คุณมอบความโชคดีให้กับตัวเองและความโชคร้ายให้กับผู้อื่น หากคุณไปถึงระดับพระเจ้าและพบกับคู่ต่อสู้ธรรมดาโดยอาศัยการควบคุมโชคเพียงอย่างเดียว มีโอกาสมากที่คู่ต่อสู้จะพ่ายแพ้โดยไม่มีการต่อสู้ เมื่อถังซานสู้กับหวงปิงปิงหัวหน้าของเผ่าหญิงน้ำแข็งด้วยอาณาเขตอันทรงพลังนี้ เขาสามารถปราบปรามคู่ต่อสู้ของเขาได้ในเวลาอันสั้น และใช้มันเพื่อช่วยในการฝึกฝนของเขาก็มีเอฟเฟกต์ที่ยอดเยี่ยมมาก หากปราศจากแดนแห่งโชคดีและร้าย ก็จะไม่มีการหลอมรวมของหยินและหยาง ด้วยพรแห่งโชคของถังซานในเวลานี้ถึงระดับท้องฟ้า จากนั้นเขาก็กระตุ้นตราการเปลี่ยนแปลงของมังกรลมอย่างระมัดระวังที่เก็บไว้ในระดับสูงสุดอันดับ 9 ในร่างกายของเขาเพื่อเข้าสู่ตันเถียนอย่างช้าๆ เมื่อเข้าสู่ตันเถียนของแท้งซานภายใต้แรงดึงดูดตามธรรมชาติของวิชาเสวียนเทียนแบรนด์มังกรลมค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังพื้นที่ว่างอย่างไรก็ตามการควบคุมของแท้งซานก็เกิดขึ้นในทันที เสือโคร่งกลายเป็นตราแห่งแสงและทันใดนั้นก็กลายเป็นมวลแสงสีขาวปกคลุมแสงสีน้ำเงินทองที่มังกรลมกลายเป็นตราสัญลักษณ์ทันทีหลังจากนั้นนกยูงก็เปลี่ยนเป็นแสงสีเงินแอละมันถูกย้ายจากอากาศบางไปยังตำแหน่งที่ของวายุพักปีกทอง ภายใต้การกระตุ้นของแท้งซานวายุพักปีกทองได้ปล่อยแสงสีทองบนแบรนด์บังคับเปิดมันและกลืนแบรนด์มังกรลมโดยตรงภายใต้การควบคุมขององค์การแปลงสิงโตพยัคฆ์ ใช่ให้รอยประทับทั้งสองนี้มารวมกัน สิ่งที่แท้งซานต้องการทำคือกลืนมังกรลงไปให้วายุพักปีกทองเปลี่ยนยี่ห้อกลืนกินมังกรลม ไม่ใช่มังกรลมเปลี่ยนยี่ห้อให้กลืนวายุพักปีกทอง นั่นเป็นเหตุผลที่เขาระมัดระวังเกี่ยวกับการหลอมรวมในวันนี้ ถังซานทำสิ่งนี้หลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วน แม้ว่าสายเลือดมังกรลมจะเป็นสายเลือดระดับแรก แต่ก็ไม่ได้มีพลังพิเศษในหมู่สายเลือดระดับแรกของเผ่าพันธุ์มังกรดังนั้นจึงค่อนข้างยากที่จะกลืนกิน อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่อำนาจครอบงำโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบนั้น ลักษณะของตระกูลมังกรนั้นชัดเจนเกินไปหากเขามีตรามังกรอื่นและถูกค้นพบเมื่อเขาร่ายมันจะสังเกตเห็นได้ง่ายขึ้น เขาได้เปิดเผยการเปลี่ยนแปลงของวายุพักปีกทองแล้ว และไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการปกปิดออร่าของลมและการเปลี่ยนแปลงของมังกรด้วยการเปลี่ยนแปลงของวายุพักปีกทองนอกจากนี้ เขายังมีความเชี่ยวชาญในการใช้วายุพักปีกทองเมื่อแบรนด์มังกรลมกลืนกินแบรนด์ของวายุพักปีกทองลักษณะของวายุพักปีกทองจะหายไป ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการเห็น แน่นอนว่ายังมีความสัมพันธ์ของเฉิงจื่อเฉินอีกด้วย ในอนาคตถ้าเขาต้องการช่วยเฉินจื่อเฉินฝึกฝน เขาต้องไม่สูญเสียเลือดของวายุพักปีกทองไม่เช่นนั้นไม่มีทาง ดังนั้นหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วแท้งซานจึงตัดสินใจใช้วิธีงูกลืนช้างเพื่อเปลี่ยนวายุพักปีกทองให้เป็นแบรนด์และกลืนมังกรลม เป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติที่จะเปลี่ยนแบรนด์ด้วยวายุพักปีกทองเพียงอย่างเดียว แต่เขามีการสร้างแบรนด์สายเลือดระดับแรกมากมาย และด้วยความช่วยเหลือจากการสร้างแบรนด์สายเลือดระดับแรกจำนวนมาก เขาสามารถทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ เมื่อรู้สึกถึงการคุกคามมังกรลมก็กลายเป็นแสงสีฟ้าและในที่สุดก็เริ่มต่อสู้อย่างรุนแรง แต่อย่างช่วยไม่ได้มีรอยประทับของสิงโตพยัคฆ์และสิ่งที่สิงโตพยัคฆ์ทำได้ดีที่สุดคือการกินและขับไล่ ในเวลานี้เสือโคร่งที่เปลี่ยนไปเป็นแบรนด์ยังกินพลังของมังกรลมเพื่อเปลี่ยนแบรนด์ และหลังจากที่พลังที่กลืนเข้าไปนี้ถูกกลืนโดยสิงโตตัวเมียและกลายเป็นตราประทับ มันก็สงบลงมากอยู่ในสถานะนี้ที่วายุพักปีกทองเปลี่ยนแบรนด์และเริ่มย่อยและดูดซับพลังงานขององค์การเปลี่ยนแปลงของมังกรลม นกยูงกลายเป็นแบรนด์ที่ช่วยเหลือจากด้านข้าง เมื่อลมมังกรกลายเป็นแบรนด์และดิ้นรนมากเกินไป และสิงโตพยัคฆ์กลายเป็นแบรนด์ที่ควบคุมไม่ได้นกยูงจะเปลี่ยนเป็นตราประทับและขึ้นไปผนึกไว้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ให้สิงโตพยัคฆ์กลายเป็นแบรนด์และปรับแล้วปล่อยวาง ซึ่งเทียบเท่ากับหลอดเลือดระดับแรก2เส้น บวกกับหลอดเลือดระดับที่2อีก1เส้นที่ร่วมกันรังแกหลอดเลือดระดับแรกอีกเส้นหนึ่ง และมีหลอดเลือดระดับแรกที่ทรงพลังอยู่ข้างๆสำหรับความช่วยเหลือที่โชคดีโชคนี้ได้รับความช่วยเหลือโดยธรรมชาติจากความตั้งใจของแท้งซาน ดังนั้นกระบวนการหลอมรวมทั้งหมดจึงราบรื่นกว่าที่เขาเคยตัดสินไว้ก่อนหน้านี้มังกรลมพยายามดิ้นรน แต่เขาไม่เคยสามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของสายเลือดระดับแรกที่สำคัญทั้งสองได้ นกยูงกลายเป็นทาสที่มีตราประทับ และสิงโตกลายเป็นสัตว์กินเนื้อที่มีตราประทับ และความร่วมมือนั้นค่อนข้างนิ่ง เดิมทีถังซานพร้อมที่จะใช้หยินและหยางเพื่อปราบปรามมังกรลมเมื่อจำเป็น แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันไม่มีประโยชน์